อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงาน ปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมทุ่มเงินเหนือคู่แข่งเพื่อคว้าวิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าตัวเก่งของนาโปลีร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ สตาร์ทีมชาติไนจีเรียสร้างผลงานได้น่าประทับใจนับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข่งกับทีมดังเมืองเนเปิลโดยทำไปแล้ว 54 ประตูจาก 93 เกมรวมทุกรายการ ช่วยให้ทีมนำโด่งในตารางกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอยู่ในขณะนี้ ก่อนหน้านี้ประธานสโมสรนาโปลีออกมาบอกว่าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินที่จะต้องขายนักเตะตัวเก่งออกจากทีม แต่ด้วยสัญญาที่เหลืออีกแค่ 2 ปี เป็นไปได้ที่ทีมอาจเลือกรับข้อเสนอก้อนโต หากนักเตะยังนิ่งเรื่องสัญญาใหม่ จากรายงานของสื่อเจ้าดังเผยว่า ในขณะที่หลายสโมสรในยุโรปให้ความสนใจโอซิเมน โดยเฉพาะเชลซีกับไบเยิร์นมิวนิก PSG พร้อมจะจ่ายในตัวเลขที่สูงกว่า เพื่อดึงนักเตะมาร่วมทีมเช่นกัน สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าดาวดังลีกเอิงพร้อมทุ่มเงินถึง 150 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้จะมีรายงานว่าสโมสรพยายามรักษาตัวเลขทางการเงิน เพื่อไม่ให้ผิดกฎ Financial Fair Play ก็ตาม ลุคเดยองอ้างมีแฟนบอลส่งข้อความถึงเขา ขอร้องให้หวนคืนทีมอซูกราน่าหลังทีมของชาบิ เอร์นันเดสทำผลงานฝืดในช่วงหลัง ลุคเดยองกองหน้าของ PSV ไอน์โฮเฟนเปิดเผยว่า อุสมันเดมเบเล่แนวรุกชาวฝรั่งเศส เป็นนักเตะที่ทำให้เขาประทับใจมากที่สุด ตอนที่เล่นให้กับบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัว 1 ปี ตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กองหน้าวัย 32 ย้ายจากเซบีย่ามาเล่นให้กับบาร์ซ่าด้วยสัญญายืมตัว เมื่อฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เขาทำ7ประตูจากการเล่นทุกรายการ 29 นัด ก่อนย้ายมาอยู่กับ PSV ไอน์โฮเฟนในซีซั่นนี้ และทำประตู 14 ประตูจากการลงเล่นทั่วรายการ 33 เกม ผมใช้ชีวิตตามความฝันที่นั่น ผมได้ลิ้มรสวัฒนธรรมอื่นทั้งในและนอกสนาม นักเตะที่ผมประทับใจที่สุดในบาร์เซโลนาก็คือเดมเบเล่ เขารู้ดีว่าต้องทำอะไรเมื่อไหร่ และจ่ายบอลแบบไหนให้กองหน้า บาร์ซ่าอยู่บนเส้นทางที่มีโอกาสคว้าแชมป์ลาลิก้าครั้งแรกในรอบ 4 ปี โดยมีคะแนนทิ้งห่างอันดับ 2 เรอัลมาดริดถึง 11 แต้ม ขณะที่เหลือโปรแกรมการเล่นอีก 9 นัด แต่บาร์ซ่าสะดุดเสมอคู่แข่งแบบไร้สกอร์ 2 เกมติดกับคิโรนาและเคตาเฟ่ ก่อนกองหน้าวัย 32 จะอ้างว่า เขาได้รับข้อความจากแฟนบอลบาร์ซ่าที่ร้องขอให้เขากลับมา บาร์ซ่าไม่สามารถทำประตูในการเผชิญหน้ากับคิโรนาและเคตาเฟ่ และมีข้อความที่ผมได้รับว่าคุณอยู่ไหนลุก และต้องการคุณเพื่อชัยชนะ ลุคเดยองกล่าว คาร์โล อันเชลอตติเทรนเนอร์ของเรอัลมาดริดชื่นชมผลงานของเอดูอาร์โด คามาวิงกา มิดฟิลด์ของทีมในเกมที่เปิดบ้านชนะเซลตาบิโก้ 2-0 ในศึกลาลิก้าสเปนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ราชาชุดขาวลดช่องว่างกับบาร์เซโลนาจ่าฝูงเหลือ 8 แต้ม หลังเก็บ 3 แต้มในเกมล่าสุด แต่ยังแข่งมากกว่า 1 นัด โดยทีมของชาบี้ เอร์นันเดสจะเปิดบ้านพบกับแอตเลติโกมาดริดในวันอาทิตย์นี้ ด้านคามาวิงกาที่ช่วงหลังถูกขยับไปยืนแบ็กซ้ายให้กับทีม เคยบ่นมาว่าอยากกลับไปเล่นมิดฟิลด์ตามถนัดอีกครั้ง แต่จากผลงานในเกมนัดล่าสุด ก็ได้รับคำชื่นชมจากเจ้านายอย่างมาก เขาคือนักเตะที่มีคุณสมบัติพิเศษ สามารถเล่นได้ทุกที่ในสนาม เขาคือคนพิเศษ เขาเล่นเป็นมิดฟิลด์หรือกองหลังก็ได้ อันเชลอตติกล่าวกับมาก้า เกมถัดไปมาดริดจะออกไปเยือนคิโรนาในวันอังคารนี้ ตามด้วยการเปิดบ้านพบกับอัลเมเรียในวันเสาร์หน้า โลอิกบาเด้กองหลังวัย 23 มีโอกาสเซ็นสัญญาถาวรกับเซบีย่า หากทีมดังแดนใต้ของสเปนการันตีการอยู่รอดในศึกลาลิก้าสเปนซีซั่นนี้ เซบีย่ามีแผนจะใช้ออปชั่นเซ็นถาวรกับโลอิกบาเด้ได้รับชาวฝรั่งเศสด้วยมูลค่า 15 ล้านยูโร หากเซบีย่าการันตีอยู่รอดบนศึกลาลิก้าซีซั่นนี้ได้ ตามการรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา บาเด้ย้ายจากแรนมาเล่นให้กับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 แต่เขาไม่ได้ลงเล่นกับเจ้าป่าแม้แต่นัดเดียว ก่อนนักเตะจะโยกมาอยู่กับเซบีย่าด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมที่ผ่านมา และลงเล่นให้กับทีมเซบียาโน่ทุกรายการไป 16 นัด โดยมีส่วนกับเกมปราบแมนยูไนเต็ด 3-0 คว้าตั๋วเข้ารอบรองชนะเลิศศึกยูโรปาลีกได้สำเร็จ